สงขลาเมืองใหญ่สองทะเล แผ่นดินงามแห่งลุ่มทะเลสาบ มนต์เสน่ห์แดนใต้ที่โอบล้อมผู้คนไว้ท่ามกลางหาดทรายขาวสะอาด เสียงคลื่นกล่อมเหและทิวเขาทอดยาวไกลจรดแผ่นฟ้า แผ่นดินอันงดงามด้วยผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม และเต็มไปด้วยความรักความสามัคคี สงบสุขร่มเย็นนี้ ให้กำเนิดรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้มีปณิธานแน่วแน่ในการทุ่มเทชีวิต เพื่อการรับใช้ชาติบ้านเมืองและแผ่นดินเกิด พลเอกเปรมผู้มีเสียงดนตรีและบทเพลงอยู่ในหัวใจ จนเคยกล่าวไว้ว่า ดนตรีทำให้ผมมีความสุข แต่ผมจะสุขที่สุดถ้าดนตรีสามารถส่งผลดีต่อแผ่นดิน วันนี้ลูกหลานชาวสงขลา โดยมูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ และ 15 ภาคีเครือข่าย ร่วมกับนักดนตรีจากสถาบันการศึกษา และผู้รักเสียงเพลงในจังหวัดสงขลา พร้อมสืบสานปณิธานรักบ้านเกิด และสานต่อแนวคิด โดยการจัดตั้งวงดนตรีฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราขึ้น เพื่อมอบไว้ให้กับแผ่นดิน และแสดงความเป็นอารยะของเมืองสงขลาในนามวงดุริยางค์สากลฟิลฮาร์โมนิกแห่งสงขลา ในความรำลึกถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ สงขลาฟิลฮาร์โมนิกออเคสตรา in Remembrance of General Prem Tinsulanonda เป็นการรวมเอาสุดยอดฝีมือชาวสงขลาและลูกหลานใต้ที่มีอัจฉริยภาพด้านดนตรีมาร่วมกันนำเสนอบทเพลงอันทรงคุณค่า โดยพร้อมใจกันจัดการแสดงรอบปฐมทัศน์ขึ้น ในวันครบรอบชาตกาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์วันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2565 ณ หอแสดงดนตรีอันทรงเกียรติของชาวสงขลา หอเปรมดนตรี มหาวิทยาลัยทักษิณ หอเปรมดนตรีเป็นหนึ่งในงานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ภายใต้แนวความคิดของการออกแบบสรรสร้างอัตลักษณ์ของอาคารที่งามสง่า มีเอกลักษณ์เฉพาะด้านศิลปะการดนตรี เพื่อเป็นหอแสดงมหรสพที่มีระบบโสตทัศนูปกรณ์มาตรฐานสูง มีระบบแสงสีเสียงในการแสดงที่ดีที่สุดในระดับประเทศและภูมิภาค ที่เกิดจากดำริของพลเอกเปรม ให้สร้างหอแสดงดนตรีขึ้นเมื่อปี 2554 แล้วเสร็จในปี 2562 เพื่อธำรงไว้ซึ่งคุณค่าแห่งสุนทรียภาพ ให้ดนตรีเป็นสื่อเติมเต็มความสุขความสดชื่นและบันเทิงใจ กล่อมเกลาจิตใจให้อ่อนโยน แสดงถึงอารยวิถีที่ใช้ดนตรีเป็นสื่อภาษาสากลต่อมวลมนุษยชาติ หอเปรมดนตรีนอกจากเป็นของขวัญฝากไว้ให้เป็นสมบัติอันล้ำค่าคู่เมืองสงขลาแล้ว ยังคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมสาธารณะที่สง่างาม ยกระดับคุณค่าเมืองให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ เป็นจุดศูนย์รวมในการส่งเสริมพัฒนาศิลปะการดนตรีเพื่อเยาวชนของแผ่นดินในภายภาคหน้า ขอเชิญร่วมชมการแสดงรอบปฐมทัศน์ของวงดุริยางค์สากลฟิลฮาร์โมนิกแห่งสงขลาในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ รอบนักเรียนเวลา 13:30 น.ถึง 15:30 น.รอบประชาชนเวลา 17:30 น.ถึง 19:30 น.โดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดและรับชมการแสดง ขอเชิญพบกับการแสดงดนตรีครั้งสำคัญของสงขลา ร่วมกันรับรสแห่งสุนทรียภาพ ผ่าน 14 บทเพลง แห่งความสุข อาทิเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงคลาสสิก บทเพลงซึ่งประพันธ์โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เพลงยอดนิยม ดนตรี และศิลปะการแสดงพื้นเมืองภาคใต้ ประกอบแสงสีเสียง และการแสดงประกอบเพลงอันยิ่งใหญ่อลังการ ผู้สนใจร่วมชมการแสดงสอบถามรายละเอียดได้ที่ มูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ 086-491-5604 และ 064-515-2202 หวังว่าเราจะได้มีโอกาสพบกัน และวันนั้นทุกท่านจะได้เห็นความเป็นอารยะของเมืองสงขลา ได้ดื่มด่ำกับการชมดนตรีระดับสากลในหอเปรมดนตรีอันงดงาม และได้ร่วมกันสืบสานปณิธานของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในการร่วมสร้างวงดนตรีฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราไว้คู่กับเมืองสงขลา สร้างเมืองแห่งอารยะนี้ให้ผู้คนรักเสียงเพลง และร่วมสร้างคนรุ่นใหม่ให้กับสังคมในการออกไปทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชน สมดังปณิธาน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับทรวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน